โอเค เสียเวลามาเยอะมากสำหรับขบวน 109 กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่นะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับรถล่าช้าอยู่ที่ 133 นาทีนะครับ สาเหตุที่ล่าช้ามา100 กว่าเนี่ยก็เพราะว่าหัวรถจักรเสียนะครับ ไปเสียที่หัวงิ้ว นะครับ ออกมาตอน สองทุ่มสิบห้า ตอนแรกเนี่ยรถล่าช้าอยู่ที่ 137 นาที ตอนนี้ลดลงมาเหลือ 133 นาทีนะครับ เวลามันเปลี่ยนได้ครับ เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงว่าล่าช้ามากี่นาทีเนาะ โอเค มาแล้วครับ 109 วันนี้มาตอน สามทุ่มสิบสาม หัวจักรเสียนะครับ 4404 รถเพิ่งมานะครับ เสียเวลามาเยอะมาก
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง
นะครับ ตอนนี้เวลาอ่านลดลงมานะครับ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงเข้าโดยสารขบวนรถ บนความคือไทยและสัมภาระที่นำติดตัวมานำลงให้ที่เรียบร้อย
มีตั๋วเชิญขึ้นนะครับ
ขบวนรถที่จอดได้ช้าๆอย่างเป็นขบวนรถเหลือเที่ยวเครื่องขบวนที่ 109รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่
นี่นะครับ ตอนนี้เราล่าช้าอยู่ที่ 133 นาที นะครับ เดี๋ยวเวลามันเปลี่ยน
ผู้โดยสารที่โดยสารที่รอแรงโปรดนำสิ่งของสัมภาระนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเวลามันเปลี่ยนแน่นอน นะครับ โอเค ก็ ตอนนี้นะครับ 109 เนี่ยล่าช้ามาโคตรเยอะเลย นะครับ หัวรถจักรน่าจะไปเสียที่หัวงิ้วนะครับนะ เพราะว่า หัวจักรเสียแหละนะครับ หัวจักรเสีย นะครับ ก็หลวงพ่อขึ้นไปนะฮะ 4 ลูก นะครับ โอเค นี่ก็คือในส่วนของรถเร็ว 109 นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ นะครับ ซึ่งจะเป็นเที่ยวสุดท้ายของวันนะครับ ที่จอดชุมแสง นะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มสิบสี่ นาที นี่นะครับ ดูไปอีกรอบนึงนะ นี่นะครับ ในวันที่ รถล่าช้ามาเยอะมาก วันแรกเนี่ยที่ออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยล่าช้ามาถึง 200 นาทีกว่านะครับ วันนี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่า 109 ดันมาหัวจักรเสีย นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าใช่ไหมแต่น่าจะใช่นะครับ ก็ หัวจักรเสียเนี่ย มาเกิดปัญหาได้หลายอย่างมาก นะครับ โอเค ก็ นี่ก็เป็น รถเร็วเที่ยวสุดท้ายนะครับ พูดได้เต็มปากว่านี่คือรถเร็วเที่ยวสุดท้ายที่จอดชุมแสงนะครับ นะก็ล้อของอยู่นะครับ ของจะขึ้นไม่หมด โอเค น่าจะขึ้นหมดแล้ว นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าคนเราเนี่ยถ้าทำอะไรได้มีความสุขทำไปเถอะนะครับ คนเราเกิดมาชีวิตมีแค่ครั้งเดียว นะครับ โอเค ออกได้นะครับ
ทางสถานีส่งต่อขบวนรถไฟไทยอยู่สถานีเรที่ขบวนที่ 109 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงราย
อย่างที่บอกนะครับว่า คนเราเนี่ย เกิดมามีทั้งเกิดแก่เจ็บตาย นะครับ เราเกิดมาแค่ครั้งเดียวนะครับ
ออกจากสถานีชุมแสงไปยังจุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า ถ้าเรา
บางระมาดบางปะอินพิจิตรสถานีต่อไปบางระจัน
ชอบในสิ่งไหน นะครับ ถ้าเราชอบทำสิ่งไหนเราทำไปเถอะนะครับ เราถ่ายรถไฟไปเลยนะครับเพราะว่ามันคือความสุขของเรา นะครับเป็นการโปรโมทรถไฟด้วยซ้ำ นะครับ นี่แหละฮะในวันที่เราล่าช้ามาโคตรเยอะมีตั๋วยืนด้วยนะครับคนแน่นมาก เนี่ยเป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับที่จอดชุมแสงออกไปแล้ว นะฮะเฮ้ย มีพ่วงปบหพ่วงท้าย2 คัน นะฮะใช่นะฮะใช่ อ๋อ ปิดท้ายบพห2 คัน นะครับ โอเค ออกไปอย่างสวยงาม109เที่ยวสุดท้าย โอเค